คุณผู้ชมคะหลังจากที่คณะรัฐมนตรีไม่อนุมัติบรรจุพยาบาลวิชาชีพลูกจ้างชั่วคราว10,000 กว่าอัตราเป็นข้าราชการจนกว่าจะสิ้นสุดปีงบประมาณ 2568 นะคะแน่นอนว่ามีเสียงสะท้อนถึงความไม่พอใจกับพยาบาลทั่วประเทศวันนี้มีความเคลื่อนไหวนะคะขององค์กรวิชาชีพพยาบาลออกมาแล้วด้วยนะคะเพราะเขาออกแถลงการฉบับแรกออกมาแล้วค่ะโดยตอกย้ำ3ข้อเรียกร้องนะคะมีจุดยืนชัดเจนนะคะว่าถ้าหากว่ารัฐบาลไม่เร่งทบทวนเรื่องนี้จะลาออกพร้อมกันมีผล 1 ตุลาคมนี้ค่ะ
ในแถลงการของเรานะคะ ก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าขอให้นะคะ ในส่วนของ คณะรัฐมนตรีนะคะ ได้ทบทวนนะคะ แล้วก็อนุมัติจัดสรรตำแหน่ง ตั้งใหม่ของพยาบาลวิชาชีพนะคะจำนวน 10,992 อัตรา มาให้นะคะ อันที่สองก็คือว่าให้ทางกพ.นะคะ แล้วก็ให้ทางกพ.เนี่ยได้ทบทวนนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สามก็คือว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะ ที่ได้ออก ข่าวมาประมาณวันสองวันที่ผ่านมานะคะ รวมถึงวันนี้ด้วยว่า มีการจัดสรรอัตราตำแหน่งมาให้พยาบาลนะคะ ประมาณเกือบ 3,000 ตำแหน่งนะคะ ก็ขอให้เร่งที่ใช้ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ในการบรรจุ ไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าออกแถลงการไปแล้วนะคะ ไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้หรือว่า ถูกมองข้ามไปนะคะ ทางเครือข่ายเองนะคะ ก็จะมีในส่วนของการ ออกแถลงการเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เชิญชวนนะคะ ให้ทางพยาบาลลูกจ้างนะคะ ได้เขียนใบลาออกนะคะ เพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เห็นด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็มีการเตรียมพร้อมนะคะ โดยการจัดทำแบบสอบถามที่เป็นแบบสอบถามออนไลน์นะคะ เพื่อให้ลูกจ้างชั่วคราวนะคะ ได้ตอบแบบสอบถามเพื่อเป็นการ ใช้หลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ ในการที่จะยืนยันว่าเราไม่ได้พูดลอยๆหรือว่าไม่ได้ขู่ว่าเราจะออกแต่ว่าเรามีแบบสำรวจแบบสอบถามที่ ให้ทางลูกจ้างชั่วคราวได้ออกมาตอบแบบสอบถามกันค่ะ ที่เรากำหนดชัดเจนเลยก็คือถ้า 30 กันยานะคะ ไม่มีการดำเนินการอย่างไรเกิดขึ้นเลยนะคะ เราก็จะ ทำตามที่เราได้แถลงการออกไปครั้งแรกก็คือรณรงค์ให้มีการ ลาออกค่ะ
ปัญหาก็คือว่าคนเกษียณอายุราชการเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่าคนที่บรรจุเข้ามาใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตำแหน่งมันดูไม่เพียงพอนะคะแน่นอนว่าสิ่งต้องจับตาคือวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับ
15 พฤษภาคมเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจะต้องทำความเข้าใจกับพยาบาลทั่วประเทศผ่านระบบการประชุม conference นะคะแต่ว่าทางเครือข่ายพยาบาลวิชาชีพลูกจ้างชั่วคราวเขายืนยันค่ะว่าจะไม่เข้าร่วมรับฟังเด็ดขาดเพราะมองว่าอำนาจการตัดสินใจนั้นอยู่ที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยหลังจากที่ออกแถลงการฉบับนี้แล้วก็จะเดินหน้ายื่นเรื่องถึงนายกรัฐมนตรีต่อไปด้วยค่ะ
มีข้อมูลจากปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับบอกว่าปัจจุบันจำนวนพยาบาลมีทั้งหมด 10,855 คนครับ แบ่งเป็นข้าราชการ 87,000 กว่าคน แล้วก็เป็นพนักงานราชการ 260 คน พนักงานกระทรวงสาธารณสุข 6,500 กว่าคน แล้วก็มีลูกจ้างชั่วคราวอีก 6,800 กว่าคน โดยในปี 59 เนี่ยบรรจุไปแล้วเพียงแค่ 1,700 ตำแหน่ง พอมาปีนี้แหละครับ ปี 60 จะมีจำนวนตำแหน่งว่างลงประมาณสัก 2,600 กว่าตำแหน่ง โดยในช่วงแรกเนี่ย 1,200 ตำแหน่งนั้นก็จะว่างลง แล้วก็คาดว่าจะบรรจุได้
ค่ะ
หลังจากนี้ประมาณสัก 1-2 เดือน ส่วนช่วงตุลาคมเนี่ยเป็นช่วงเกษียณเยอะแล้วก็มีประมาณสักเกือบๆ
ค่ะ
1,000 คน แต่ก็ไม่พอจำนวนคนที่จะรอ่ขึ้นไปบรรจุเป็นข้าราชการ
ใช ใช่ค่ะคือมันมีความมั่นคงในอาชีพต่างกันคือเป็นลูกจ้างเนี่ยก็คือว่าต้องทำงานเหมือนกันหนักเหมือนกันนะคะแต่ว่าสวัสดิการต่างๆเนี่ยมันจะไม่เทียบเท่ากับทางข้าราชการแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะ
ครับ เนี่ยก็อยากจะเห็นใจฝั่งพยาบาลด้วยนะทำงานหนักนะครับ
ใช่ค่ะ